สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมช่วยผมเลื่อนหน่อยได้ไหมว่าจะเอาอะไร เรือพ่อบอกว่าเดือนหน้าจะพ่อจะซื้อให้ก็คือวันปิดเทอมเนี่ย เนี่ยเอาไหนดีที่มันแบบราคาสามร้อยบาทกันสามร้อยบาทอะ ไหน ไหนดี ดีที่มันราคาสามร้อยบาท ราคาสามร้อยบาทไอ้ยไม่ของคนเจ๊ด้วยนะ อันไหนดีท่านผู้ชมนี่มันแบบราคาสามร้อยบาทอะ เนี่ย คิดไม่ออกเลย เจ้าไหนดีอะมีแต่อันมันเลย อันนี้มันไม่รอค่าส่งฟรี อันไหนดีนะ
เต็มหน้าจอแต่ก็ยังไม่ได้ คำว่าเต็มเลย
เออเออ ว่าอืม
เอาเว็บสิบสี่แล้วเหรอมีกี่เว็บอ่ะ
ไหนดีเนี่ยคิดไม่ออกใครคิดออกช่วยคอมเมนต์หน่อยเด้อใครคิดบอส ใครคิดบอส ใครคิดไม่ออกเลย ไม่รู้ทำไมคิดไม่ออก แต่ละน้อง แค่นี้แหละครับบ๊ายบายช่วยเลือดหน่อยจะเอาไหนดี ที่ราคาสามร้อยบาทอะเดี๋ยวจะดูให้ดูอีกสักครู่ ดีมาเลยนะ แล้วเดี๋ยวนี้ พิมพ์เลขอะไร มีสูงสุดสิบห้าเลขนะครับอันนี้มัน สมมติเลขหนึ่งถ้าคุณเลือกเลขสอง คุณก็ต้องเลือกเลขสามผมก็ก็คือนี้ครับก็คุณเลือกเลขสาม เออเดี๋ยวจะอะไรนะมีนั่งเลขสอง นะครับเราจะเล่นสาม สาม เจ็ดสามเจ็ด สามเจ็ด สิบเอ็ดสิบสองสามเจ็ดสิบเอ็ดสิบสอง เนี่ยช่วยเดินหน่อยคิดไม่ออก กินครับบ๊ายบายแค่นี้แหละ